วัดป่าศรีสมพร เป็นวัดป่าใจกลางเมืองอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครพนม ที่ยังคงอนุรักษ์ผืนป่าไว้ได้อย่างสมบูรณ์ ร่มรื่น เหมาะแก่การปฏิบัติสมาธิภาวนา สืบสานมรดกธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดิมบริเวณวัดป่าศรีสมพรนี้ เป็นป่าช้าเก่าของบ้านน้อยหนองเข็ม อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ชาวบ้านเรียกป่าช้าหัวดง ในอดีตเป็นสถานที่วิเวกที่พักของพระสายวิปัสสนากรรมฐานหลายรูป ต่อมาในปีพุทธศักราช 2505 พระเทพวิสุทธิมงคล หลวงปู่ศรีมหาวีโร ท่านเป็นพระเถระฝ่ายวิปัสสนาธุระ ศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านธุดงค์มาพักที่นี่ และทราบว่าหลวงปู่ฟั่นอาจาโร และศิษย์หลวงปู่มั่นหลายรูป เคยเดินธุดงค์ผ่านมาพำนักที่ป่าช้าหัวดงแห่งนี้ นับว่าเป็นสถานที่สำคัญควรแก่การรักษา ท่านจึงได้สร้างเป็นวัดป่าสำหรับกรรมฐานขึ้นมา จากป่าช้าหัวดงจึงกลายมาเป็นวัดป่าหัวดง และวัดป่าศรีสมพรมาตามลำดับ ปัจจุบันมีพื้นที่ 32 ไร่เศษ ตลอดเวลาที่หลวงปู่ศรีมหาวีโรจำพรรษาอยู่ที่นี่ ท่านได้อบรมสั่งสอนสานุศิษย์จนถึงขั้นเป็นพระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ก็มีอยู่หลายรูป เช่น หลวงปู่ทองอิน กตะปุญโญ หลวงปู่หวา จัตตสันโล เจ้าวาดวัดป่าศรีสมพรรูปต่อมาคือ หลวงปู่หวา จัตตสันโล เนื่องจากเป็นวัดป่าที่เน้นการปฏิบัติมากกว่าการสร้างถาวรวัตถุ จึงมีเพียงอุโบสถสองชั้น ชั้นบนเป็นไม้ตะเคียนทั้งหมด ช่วงล่างก่ออิฐถือปูน ซึ่งได้ดัดแปลงมาจากศาลาการประเรียนหลังเก่า นอกจากนั้นยังมีพระธาตุเจดีย์พิพิธภัณฑ์ บุรพาจารย์หลวงปู่หวา จัตตสันโล ภายในมีรูปหล่อเหมือน ภาพถ่าย และอัฐบริขารของหลวงปู่หวา จัตตสันโล ปัจจุบันวัดป่าศรีสมพร มีพระอธิการประกาศกันตะธัมโม ศิษย์ผู้ใหญ่ของหลวงปู่หวา จัตตสันโลเป็นเจ้าอาวาส ท่านได้สืบสานงานต่อ นำพาพระภิกษุสามเณรที่อยู่ในวัด ยังคงข้อวัตรปฏิบัติของพระป่าพระกรรมฐานอยู่อย่างเคร่งครัด ถ้าหากวันไหนไม่มีกิจนิมนต์ก็จะต้องบิณฑบาตเป็นวัตร ถ้าหากวันไหนไม่บิณฑบาต ก็คือวันนั้นต้องงดอาหาร ไม่ลงฉันอาหาร ยังคงรักษาการฉันอาสนะเดียว การฉันในบาตรอาสนะเดียวเป็นวัตร การรักษาผ้า การปัดกวาด กวาดลานวัด อาจารยวัตรความประพฤติ ท่วงทีวาจา และกิริยามารยาท การอุปถัมภ์อุปัฏฐากครูบาอาจารย์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นแบบฉบับของพระกรรมฐานให้ดำรงคงอยู่
สำหรับการบวชที่วัดป่าศรีสมพรนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะบวชได้ง่ายๆ จะต้องมาเข้านาคเสียก่อนตามแบบของหลวงปู่ศรีที่ท่านได้วางระบบเอาไว้ ท่านจะมีการคัดกรองของท่าน ต้องขานนาคให้ได้ ท่องขานนาคเองให้ได้ ต้องมาหัดถักตาด หัดตีตาด หัดถูศาลา หัดข้อวัตรปฏิบัติทุกอย่าง หัดล้างบาตรได้ ท่านจึงเอาไปบวช สำหรับบวชมาแล้วก็ต้องมาศึกษาข้อวัตรปฏิบัติอีกมากมาย
วัดป่าศรีสมพร บ้านน้อยหนองเค็ม อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ยังคงรักษาความเป็นธรรมชาติ และข้อวัตรปฏิบัติ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวจังหวัดนครพนม และพุทธศาสนิกชนทั่วไปที่ได้เข้ามาสัมผัส นับว่าเป็นวัดที่สร้างคุณูปการทางด้านจิตใจ หล่อหลอมให้อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม ที่เราทุกคนต้องช่วยกันสืบสานให้คงอยู่สืบไป
DJ Erwin.